สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และพี่ๆท่านใดนะคะ มาพบกับเก่งกี้ที่ EP นี้ฝากช่วยนะคะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ที่ช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger นะคะ 4 ประตู XLS ค่ะ รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า และแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรุ่นนี้อยู่ที่ 879,000 บาทนั่นเอง เดี๋ยวเก่งกี้พาชมรอบคันค่ะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้บอกเลยว่าสวยงามมากๆเลย ตัวรถค่ะเป็นสีดำนะคะ ติดสกู๊ปค่ะด้านบน ทรงใหญ่เต็มฝากระโปรงแบบนี้ สีสกู๊ปวันนี้เลือกเป็นสี two-tone เลยดำเงาเหมือนตัวรถและตัดด้วยสีดำด้านค่ะ พร้อมกับเลือกสัญลักษณ์นะคะที่เป็นม้ามัสแตงนั่นเอง สัญลักษณ์ตัวนี้สามารถเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ต้องการเป็นม้ามัสแตงวัวกระทิงหรือรูปแรดนั่นเองสามารถเลือกได้เลยค่ะขยับมาค่ะด้านหน้าอีกหนึ่งชิ้นงานที่เลือกเปลี่ยนวันนี้เป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นั่นเอง ดูเข้มซะขนาดนี้ตัวอักษรวันนี้นะคะจัดไปเลยค่ะ สีดำนะคะ แบบนี้เลยตัวชิ้นงานกระจังหน้านะคะ ขอบกระจังก็เป็นสีดำแบบนี้เลย ตัวอักษรเลือกเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆท่านใดต้องการเพิ่มเติมก็แจ้งได้เลย ไฟ LED 3 จุดมีมาให้เลยค่ะ แบบนี้ไฟหน้าค่ะตัวนี้นะคะก็เป็น LED ค่ะ Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Clamp แสงสีขาว เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าค่ะ ติดชิ้นงานเป็นครอบไฟหน้าเข้าไปนั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับกันชนหน้ารวมถึงชายกันชนค่ะ รุ่นนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลย สวยงามแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ มาจากโรงงานเลยค่ะ ตัดขอบโครเมียมนะคะ ด้านข้างตัวรถค่ะ ใส่ตัวคิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วนะคะ ตัวคิ้วล้อตัวนี้ไม่ต้องกังวลเลยนะคะ พี่ๆไม่ได้เจาะตัวรถเลยค่ะ ตัวนี้แต่เก็บงานอย่างดีเลยแน่นหนาแน่นอนไม่ต้องกลัวหลุดเลยสำหรับล้อกันบ้างค่ะ ตัวนี้นะคะล้อค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กนะคะ ขนาดรอบวง 18 นิ้ว แม็กเป็นแม็กมาเวลค่ะ สีดำล้วนแบบนี้เลยนะคะ จับคู่กับยาง AT ซีรีส์ยางค่ะ 265 60 R18 นั่นเองค่ะ นี่นะคะ ก็สามารถเลือกสีแม็กเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆค่ะ แล้วก็แก้มข้างค่ะ รุ่นนี้ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้พร้อมคีบระบายความร้อน กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะ ที่กระจกมองข้างแบบนี้ค่ะ ด้านบนราวหลังคาสำหรับรุ่น XLS ค่ะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ ที่ติดเพิ่มเติมวันนี้เลือกเป็นสีดำแบบนี้ กันสาดค่ะ ติดเป็นกันสาดแต่งนะคะ ตรงรุ่น 4 ชิ้น เวลาพี่ๆจอดรถกลางแดดจะได้ลดกระจกลงได้นะคะ ระบายความร้อนจากห้องโดยสาร ความเข้มของฟิล์มแจ้งเพิ่มเติมได้ต้องการบานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ด้านข้างค่ะ ติดเป็นเบ้ารองมือเปิดสีดำด้าน ตัดด้วยอักษร Ranger สีแดง มือเปิดสีเดียวกับตัวรถค่ะ แล้วก็สติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger แบบนี้นะคะ บันไดข้างสีดำนะคะ แล้วก็ด้านท้ายติดครอบฝาถังน้ำมันค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ด้านท้ายกระบะคำว่า Ranger แล้วก็ roll bar ค่ะ บอกเลยว่าสวยแน่นอนค่ะ ตัวนี้เป็น roll bar เหล็กนะคะของ Outlander ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเลย มีไฟถอยที่เป็น LED พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟท้ายค่ะขอโทษบันไดขึ้นท้ายกระบะก่อนนะคะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้ค่ะ ไฟท้ายนะคะไม่ได้มาจากโรงงานนะ คันนี้เปลี่ยนค่ะเป็น Full LED เลย แล้วติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟท้ายนั่นเองสำหรับฝาท้ายค่ะ เพิ่มเติมนะคะ สวยมากๆเลย ติดเป็นครอบฝาท้ายนะคะ ตัวชิ้นงานเดิมๆแล้วเป็นสีดำล้วนเลยค่ะ สีดำด้านนะคะ วันนี้เสริมความโดดเด่นค่ะ ก็สีตัวอักษร FORD ก็เลือกเป็นสีดำและตัดด้วยขอบสีแดงแบบนี้เว้าโลโก้นั่นเองนะคะ ตัวนี้สวยเลย เลือกเพิ่มเติมได้นะคะ ในส่วนของสีตัวอักษร กล้องค่ะ ถอยหลังฝั่งใต้โลโก้ ไฟเบรกดวงที่ 3 ปั๊มคำว่า Ranger สำหรับ กันชนท้ายชายกันชนเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ เก่งกี้ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เสียงอาจจะไม่ตรงกับในคลิปนะคะ เนื่องจากไมค์มีปัญหานะคะ จะรีบแก้ไขอย่างเร่งด่วนเลยนะคะ ก็ยังไงแล้วค่ะ ฝากนะคะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งรูปแบบการตกแต่งนะคะ พี่ๆท่านใดชอบรูปแบบการตกแต่งแบบนี้ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลยนะคะ ตามช่องทางการติดต่อเก่งกี้ขึ้นไว้แล้วด้านล่างนะคะ ส่งรูปและคลิปได้เลยนะคะ แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย และฝากเขาไปรับชมรูปแบบการตกแต่งนะคะ ของ Next Gen Ranger ทุกรุ่นได้ที่ YouTube Promotion Ford by เก่งกี้นะคะ รับชมแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย